สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืนค่าย Taurus นะครับกระบอกนี้ อยากจับสัมผัสมานานมากนะครับ จับถือปืนตรวจสอบความปลอดภัยปลดแมกกาซีนนะครับปุ่มปลดแม็กอยู่ตรงนี้กดนะครับ จากนั้นทำการกระดกลำกล้องนะครับ ดันนะครับ ตามเข็มนาฬิกาไปข้างหน้า ดูนะปืนปลอดภัยนะครับ นี่เลย Taurus โมเดลนะครับ PT55 ขนาด.22 LR ลองดูนะครับ ทางด้านซ้ายของตัวปืนช้าๆ ดูนะ ด้านหลังนะครับของตัวสไลด์ก็จะมีตัว selection นะเอาไว้ดึงนะครับ ดึงสไลด์ ปึ๊บนะครับนี้ จับได้นะครับ สะดวกดีมากนะ ระบบนะครับจะมีตัว manual safety มาให้นะครับผลักขึ้นเข้า safe นะครับผลักลงปลด safe นะ ปืนกระบอกนี้ไม่ได้ safe mag นะครับ สามารถลั่น นะโดยที่ไม่ได้เสียบแมกกาซีนได้นะครับ ประกับทำมาจากพลาสติกโพลิเมอร์นะครับ จะระบุเป็นยี่ห้อ Taurus เอาไว้นะครับ ทางด้านขวาของตัวปืนพลิกปืนไปนะครับ ก็จะเขียนนะครับที่ด้านบนของตัวสไลด์เนี่ยนี่นะครับ Make in Brazil นี่จากประเทศบราซิลนะครับ เรียบหรู มีสไตล์นะครับ ศูนย์ปืน ศูนย์หน้าก็จะเป็นแบบ ติดกับตัวลำกล้องนะครับตายตัว ศูนย์หลังก็จะเป็นร่องบากเล็กๆนะครับแบบนี้ นะประมาณนี้นะครับ ไก double single ยิงได้ทั้งสองแบบนะครับ double single นะ เรื่องของการบรรจุลูกนะครับ จุดเด่นก็คือเรื่องของนี่ลำกล้องกระดกนะครับ บิดไอ้เจ้าตัวคันค้างนะครับ ตัวนี้นะไปที่ด้านหน้านะครับ จากขวาไปซ้ายหรือว่าบิดตามเข็มนาฬิกา นะหยอดลูกลงไปนะครับ ปิด ปึ๊บง้างนกยิงได้เลย นะระบบเป็นอย่างนั้นนะครับลดนกลง วัสดุนะครับที่ใช้ทำตัวปืนนะไอ้เจ้าตัวโครงเนี่ยทำมาจากอัลลอยนะครับ ส่วนตัวสไลด์นะครับ ชุดนี้แล้วก็ตัวลำกล้องเนี่ยคือ stainless steel นะความยาวลำกล้องนะครับอยู่ที่โดยประมาณ 2.75 นะเดี๋ยวเราดูนะครับอีกทีหนึ่ง เฉียดเฉียด 3 นิ้วนะครับ 2 นิ้วกว่าๆนะครับ 2.75 โดยประมาณนะความยาวลำกล้องนะครับ การถอดประกอบนะครับของปืนกระบอกนี้ อันดับแรกสุดก็คือเคลียร์ปืนให้ปลอดภัยปลดแมกกาซีนนะครับ ดูในรังเพลิงนะครับว่าไม่มีลูก จะเหมือนกับ Beretta 21A เหมือนกันเลยนะครับ จากนั้นก็ง้างนะครับ ตัวลำกล้องนี้ให้สุด นะจากนั้นนะครับตัวนี้นิดหนึ่งนะครับช่วยในการเลื่อน เจ้าตัวสไลด์นะครับ ถอยหลังแล้วก็ยกขึ้น ก็จะออกมาได้นะครับนี่แบบนี้ ลองดูนะ ด้านในนะครับของตัว โครงปืนก็จะเป็นอัลลอยนะครับ ตัวนี้ stainless steel นะครับ ตัวสไลด์ก็แค่นี้ นะ เป็นปืนที่เล็กมากๆนะครับทำความสะอาดตัวปืนก็แค่นี้นะประกอบกับก็ย้อนขั้นตอนนะครับ เอาตัวด้านหลังเนี่ย ใส่ลงไปก่อนนะครับ จากนั้นก็กดแกร็บนะครับ แค่นี้ ปิดลำกล้องลง เสร็จแล้วนะถือว่าถอดประกอบได้ง่ายมากนะครับ อีกทีนึง นะเปิดลำกล้องนะครับหักขึ้นนะครับง้างนกดึงถอยหลังยกขึ้นนะครับ ออกมา จากนั้นนะครับ เอาตัวตูดใส่ลงไปก่อนแล้วก็กดแกร็บนะครับ ปิด จบนะ เป็นปืนที่ถอดประกอบง่ายมากนะครับ ลองดูที่เรื่องของน้ำหนัก ตัวปืนนะครับว่าจะ มีน้ำหนักอยู่ที่สักเท่าไหร่ กี่กรัมนะครับ ลองชั่งดูนะ หน่วยว่าเป็นกรัมนะครับ ครั้งที่ 1 357.5 กรัม ครั้งแรกนะครับ ชั่งพร้อมกับแมกกาซีนเปล่า ครั้งที่ 2 ครับ 357.5 กรัมนะถือว่าน้ำหนักเบามากนะครับ เบามาก ลองมาดูที่น้ำหนักไกนะครับ เราดูนะ ปลดแมกกาซีนก่อนนะครับ ปึ๊บ ดูที่ไก single action สักกี่ปอนด์ โอ้โห ตกใจนะ1ปอนด์ 8.0 ออนซ์นะครับ ครั้งแรก ครั้งที่ 2 1 ปอนด์ 13.3 ออนซ์นะครับ ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 1 ปอนด์ 10.3 ออนซ์โอ้โห ไกเบาเหลือเชื่อนะครับ 1 ปอนด์ 10.5 ออนซ์นี่คือไก single action ต่อไปนะครับ ลองลากยาวๆนะครับ double 6 ปอนด์ 2.1 ออนซ์นะครับ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 นะครับ 5 ปอนด์ 12.6 ออนซ์นะครับ และครั้งสุดท้ายนะครับ ครั้งที่ 3 6 ปอนด์ 8.0 ออนซ์ 3 ครั้งนะครับ ดูที่ค่าเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ 6 ปอนด์ 2.2 ออนซ์ นะเป็นเรื่องของน้ำหนักไกปืนนะครับ ที่เหลือก็จะลองนำตัวปืนเนี่ยยิงทดสอบนะครับ ดูนะว่ามันจะทำงานติดขัดไหมนะครับ จะใช้ลูก CCI นะครับ Standard Velocity เป็นตัวยิงทดสอบนะครับ 40 เกรนลองดู มาลองทดสอบนะครับตัว Taurus นะครับ PT55.22 LR เล็กจิ๋วกระบอกนี้นะครับ ยิงที่ประมาณสัก 7 หลา ลองดูนะครับ ปกติไม่ต้อง นะขึ้นสไลด์นะครับ ก็คือใช้การกระโดดลำกล้องนะอันนี้ด้วยความเคยชินนะครับ ไม่เป็นไร ต่อไปนะครับ ทดสอบกลุ่มกระสุนดูนะครับ 5 นัด ยิงที่เป้าทางด้านขวามือนะครับเล็งจี้ไปเลย นัดที่ 1นะครับ ไม่ลั่น เดี๋ยวซ้ำนะครับ อีกนัดหนึ่ง หนึ่ง เรียบร้อยนะครับปึ๊บ ปืนปลอดภัยนะครับปลดแมกกาซีนเรียบร้อยปืนปลอดภัย ดูกลุ่มกระสุนชุดแรกนะครับที่ยิงไป ประมาณนี้นะครับยิงง่าย recoil น้อย นะครับ ชุดที่2นะครับกับตัว Taurus นะครับบอกนี้นะครับ ในที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะใช้การหยอดลูก นะไปในลำกล้องนะครับ สุภาพสตรีก็จะชอบนะครับแบบนี้เพราะว่าไม่ต้องดึงสไลด์นะหยอดไปเลยปึ๊บปิด กดแกร็บนะครับบรรจุแมกกาซีนเข้าตัวปืน พร้อมยิงนะครับ เหนี่ยวครั้งแรกจะเป็น double action นะลากยาวๆนะครับไป ชุดที่2นะครับ นัดแรกคือ double ต่อไปก็ซิงเกิลล้วน ต่อไปซิงเกิลล้วนนะครับ แชะอันนี้ซ้ำนะครับ ต่อไป ซ้ำ จุดดีนะครับของตัวปืนนะปืนปลอดภัยนะ ก็คือเมื่อมันยิงแล้วมันเกิดแชะนะครับเข้าไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะซ้ำนะครับอัดเข้าไปได้เลยนะข้อดีคือแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับดูที่กลุ่มกระสุนกันนะเมื่อสักครู่นี้ กลุ่มดีมากนะครับนี่นะฮะ กลุ่มถือว่าโอเคเลยนะกับปืนจิ๋วๆแบบนี้นะครับนี่ ชุดนี้นะครับจะลองนะครับทดสอบเรื่องของการทำงาน นะจุจริงๆเนี่ยแมกกาซีนจุได้8นะครับแต่พอใส่8เต็มแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะยัดเข้าไปในตัวปืนได้เพราะนั้นในการใช้งานจริงก็ได้เพียงแค่7นะครับ7นัดแล้วก็ไปบวก1ในลำกล้องนะครับหรือลำเพลิงเนี่ยอีกนัดหนึ่งเป็น8แบบนี้นะครับลองดู อันนี้โอเคนะครับถ้า7นัดใส่ได้ มา ทั้งหมด8นัดนะครับชุดนี้ การทำงานของตัวปืนนะครับ8นัด เรียบร้อย ปึ๊บ ปืนปลอดภัยนะครับ มันก็จะมีลูกที่สับไม่แตกนะครับอยู่นัดหนึ่งนะเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเรื่องของกระสุน.22นะครับปัญหาก็คือจะเป็นเรื่องของการสับนะอาจจะไม่ชัวร์ 100% นะแต่ว่าใช้ในเชิงของการป้องกันตัวได้สบายนะครับนี่ เดี๋ยวพาไปดูกลุ่มกระสุนก่อนลืมนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะ จำนวนน่าจะ7นะครับ7นัด นะอยู่ตรงเป้านะครับแต่ที่เห็นอยู่ ต่อไปให้พี่แบททดสอบนะครับตัวปืน Taurus PT55 กระบอกนี้นะครับผู้ยิงพร้อมนะครับ พร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบนะครับ เรียบร้อยปลดแมกกาซีน เปิดลำกล้องนะครับดึงสไลด์ได้นะครับ โอเคปืนปลอดภัยนะครับไปดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับเมื่อสักครู่นี้ โอ้สุดยอดนะครับยอดเยี่ยมนะครับ5นัดนะ นี่นะครับกลุ่มของพี่แบท โอเคครับขอบคุณมากครับผมครับต่อไปพี่แบททดสอบนะครับการทำงานของตัวปืนนะทั้งหมด8นัดนะครับ ผู้ยิงพร้อมแล้วเริ่มยิงนะครับ เรียบร้อยนะครับจะสังเกตนะครับว่าบางจังหวะเนี่ยมันสับแล้วไม่ลั่นแต่ก็คือใช้การอัด double เข้าไปนะก็สามารถที่จะเคลียร์กระสุนได้ทั้งหมดเลยนะครับขอบคุณมากครับผมครับสุดท้ายนะครับจะเก็บสถิติข้อมูลความเร็วนะครับ กับตัวกระสุน.22 LR นะครับ CCI 40 เกรนนะครับยิงกับปืน Taurus PT 555นะกระบอกนี้นะครับลำกล้อง2นิ้วกว่า ลองดูนะครับ3นัด ดูค่าเฉลี่ย ว่าจะอยู่ที่สักกี่ฟุตต่อวินาทีนะครับ มาดู นัดที่1นะครับ790 ฟุตต่อวินาทีนัดแรก ต่อไป 816 ฟุตต่อวินาทีนัดที่2นะครับและนัดสุดท้าย อยู่ที่827 ฟุตต่อวินาทีนะครับ เคลียร์ปืน เปิดลำกล้องปลดแมกกาซีนนะครับดูให้ปลอดภัย นะมาดูนะครับ ไปดูที่ average เลย นะจะอยู่ที่811 ฟุตต่อวินาที.22 LR นะครับยิงกับปืน Taurus PT55 นะได้เท่านี้ต่อไปนะครับกระสุนอีกแบบหนึ่ง ก็คือกระสุนหัวแดงนะครับหัวแดง ของอากิล่า แบบนี้นะครับ40 เกรนเท่ากัน ลองดูนะครับว่า ความแตกต่างนะครับเรื่องของความเร็ว จะต่างกันประมาณไหน มานัดที่1 นัดแรกนะครับอยู่ที่ 944 ฟุตต่อวิสูงกว่าชัดเจนนะครับ ต่อไป 943 ฟุตต่อวินาที 943 ต่อไป สุดท้ายนะครับอยู่ที่ 923 ฟุตต่อวินาที ปลดแมกกาซีน เปิดลำกล้องนะครับดูให้ปลอดภัยนะ ดูที่เรื่องของค่าเฉลี่ย average จะอยู่ที่ 936 ฟุตต่อวินาที 936 ฟุตต่อวินะครับนี่ข้อมูลความเร็วของกระสุนปืนนะครับเมื่อยิงกับตัว Taurus PT55 ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับตัว Taurus PT55 นะครับกระบอกนี้นะปืนปลอดภัยนะ ปลดแม็กเปิดลำกล้องนะครับนี่ คือเป็นตัวปืนที่ดีนะครับดีมากๆผมชอบนะในเรื่องของมิติตัวปืนเนี่ยมันเล็กมากนะครับ แบนบางแล้วก็เล็กมากจุด 22 LR ก็คือเป็นกระสุนที่ยิงได้บ่อยๆ recoil ก็ดีนะครับเหมาะมากนะเป็นปืน backup สำรองที่ดีมากๆนะครับนี่ ตัว Taurus นะครับจากบราซิลนะครับอีกทีหนึ่งโมเดลก็คือ PT55 .22 LR นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าของปืนนะวันนี้ยิงกันยาวๆนะครับหลายกระบอกมากอันนี้คือสุดท้ายแล้วนะครับของคุณใช้นะครับที่นำตัวปืนมาให้ยิงรีวิวแล้วก็ทดสอบกันนะครับในวันนี้นะครับโอเควันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกไปอย่างสูงนะครับที่ติดตามชมกันนะครับสวัสดีครับ